สวัสดีจ้าคุณอาเองนะจ้าวันนี้มาประกาศผลรางวัลนะคะผู้ที่รับการกินฟรีนะคะจากการรีวิวผลการทานคอลลาเจนของคุณอาตามความเป็นจริงมาทั้งทาง IG แล้วก็ทางแฟนเพจนะคะ อันนี้ก็ส่งมาเยอะเหมือนกันในเดือนที่ผ่านมา
จับฉลากก่อนเลยนะครับ
จับฉลากก่อนเลย
อันนี้ทาง Facebook
Facebook เอ้ยจับฉลากทีหลังทีหลัง เอาอันนี้ก่อนกดไลค์ก่อนแล้วกันนะ
ได้ครับ
ยอดกดไลค์ทาง Facebook ที่มากที่สุดนะคะได้แก่ท่านนี้นะคะได้กี่ไลค์ต่ำอาไม่เห็น
370ครับไลค์ไม่มีแชร์เลย
370 ทำการบ้านเยอะมากไม่มีแชร์เลยเหรอโอ้โห370ไลค์ชื่อว่าคุณเกดนะคะก็รับไปนะคะ
ครับ เอ
ดีใจด้วยกับผลลัพธ์ที่ดีๆของน้องเกดนะคะแล้วก็ รางวัลที่ได้ด้วยนะและอันนี้นะคะก็เป็นคนที่ได้รับรางวัลนะคะกดไลค์สูงสุดทาง Instagram นะคะได้70กว่าไลค์นะคะก็คือน้องแจ๊สนั่นเองนะคะ ก็น้องโดนน้ำมันนะคะร้อนๆนะคะซึ่งน้องเขารีวิวกลับมาสร้างความชื่นใจให้กับทีมงานเป็นอย่างยิ่งนะคะแล้วก็คิดว่าน้องส่งมาเร็วด้วยน้องได้แน่นอนอยู่แล้วยังไงน้องก็ต้องชนะอยู่แล้วเราก็เลยยกน้องออกไปจากการแข่งขันนะคะ อันนี้จริงๆได้รับการกดไลค์เยอะที่สุดก็ให้รางวัลไปเลยเพราะว่าไม่อยากให้ใครแข่งแข่งกันนาน แต่คนที่
ครับ
ได้ที่2ทาง Instagram นะคะก็คือคนนี้นะคะก็คือคุณแอมนันทิดานะคะก็ได้ที่2คุณอาก็มอบให้นะคะ
แอม นันทิดา 81ไลค์ นะครับ 81ไลค์
ค่ะสรุปว่าเดือนนี้มอบ11กระปุกนะคะ
เย่
เพิ่มเพราะว่าน้องแจ๊ดนางเด็ดจริงๆ
ครับ
ต่อไป
ถูกใจทีมงาน
ถูกใจทีมงานเนี่ยเหรอ ถูกใจทีมงานนะคะทาง Facebook นะคะก็คือท่านนี้ คุณ
บุพชาติ
บุพชาตินะคะคุณบุพชาตินั้นนะคะรีวิวมาโดยที่ไม่มีภาพเลยนะคะแต่อธิบายมาอย่างละเอียดคือ อ่านแล้วจับจิตจับใจทีมงานมากๆนะคะอธิบายมาตามความเป็นจริงที่ตัวเองได้แล้วเอาไปให้คุณแม่รับประทานนะคุณแม่80นะคะก็แข็งแรงแล้วก็สวยเด้งนะคะแล้วก็เอาไปมอบให้เพื่อนๆทานด้วยแล้วก็เป็นลูกค้าที่ซื้อมา ต่อเนื่องกัน20กระปุกแล้วด้วยจริงๆแล้วอากับต่ำก็อยากจะบอกว่า ไม่จำเป็นจะต้องมีภาพก็รายงานแต่เอาตามความเป็นจริงนะคะอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ Facebook
เย่
ส่วนทาง Instagram นะคะคุณหมูโมจินะคะตำบอกว่าได้ส่งมาเป็นประจำเลยนะคะทั้งของตัวเองแล้วก็ของคุณแม่ด้วยนะคะแต่ก็ยังไม่เคยได้รับรางวัลใช่ไหมคะก็เลยมอบให้นะคะยินดีด้วยค่ะ
เย่
ทีนี้จาก11กระปุกลดไป5เอ๊ะ5ลดไป5เหลือ
หก
6 6 รางวัลแต่จริงๆเราต้องจับจากทาง Instagram 4 แล้วก็แฟนเพจ4ใช่ไหม
สามครับอย่างละสาม
เอาเหรอตึงเกือบจะเกินแล้วเว้ยขาดทุน ตึงอย่างละ3นะจ๊ะเอาใช่มันมี5อันเนาะ
ฮะ
3อันนี้แฟนเพจก่อนนะคะ
ใช่ครับ
อาจจะเห็นชื่อตัวเองอยู่บ้างเรียงราย ตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งทั้งหมดกี่ชื่อก็ไม่ทราบนะคะ
ประมาณ30ครับ
ประมาณ30นะคะ เราก็จะจับกันด้วยความยุติธรรมอาก็จะหันทางอื่นตามเคย ใส่มือเข้าไปใหม่ นี่ละกัน อันนี้หมายเลข34วู้ส่งกันเยอะขนาดนี้เลย
วางเลยครับ ใช่ครับวันนี้รอบนี้เยอะหน้าวางเดียวครับ
เอาวางเลยอ่ะง่ายกว่านะ คุณพอ10นะคะ คุณพอ10เดี๋ยวติดต่อไปนะคะ
โอเคได้เห็นแล้ว
ถ้าต่ำไม่ติดต่อไปรีบโวยมาเลยนะคะ
เอานี่
แต่เอาไว้ตัวนี้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวถ่ายรวมอีกทีหนึ่ง
ต่อไป2 2และ3พร้อมกันเลยไหม
ได้ครับ
2และ3นี่2อันนี้นะคะ
คุณเอาวางเลย
หมายเลข24และหมายเลข7
ฝากคุณเอาออกแล้วใส่อันนี้นะครับเอาอันนี้วาง
อะไรนะ อ๋ออันนี้วางแกก็ก้มตามมาสิ
แล้วอันนั้น ได้ครับ
เดี๋ยว
แล้วคุณเอาอันนั้นออก
ได้
แล้วใส่อันนี้แทน
โอเคเทออกแล้วนะแฟนเพจ
นะครับสามคน
แฟนเพจเทออกแล้วใส่ Instagram คนรีวิวน้อยกว่าปะ
น้อยกว่านิดน้อยกว่าประมาณ6-7คน
ค่ะ น้อยกว่านะคะ เห็นชื่อตัวเองไหมคะ เอาละ อ่ะ จับฉลากเลยทีเดียวแล้วกัน 3
ได้เลยครับ
หันหน้าทางอื่นนะคะ เดี๋ยวเห็นขี้รังแคบนหัวอามแล้ว3ไหมเนี่ย
ใช่ครับสาม
เฮ้ยจี
เอาออกกันหนึ่ง
เอาเวรกรรมงั้นใส่ใหม่หมดนะคะ
แล้วใส่ไหม
ขอโทษทีนะคะ
ทีละอันก็ได้ครับคุณนะแล้วก็วางบนโต๊ะ
อ่ะ1
ครับ
อ่ะมือที่ต่ำ แต่แล้วทำยังไงให้บริสุทธิ์ยุติธรรม2สุดท้าย3
นะครับ VI
คุณ IVI
E I คุณโบจังเลดี้มาเฟียและคุณแซกกี้44
ยินดีด้วยนะคะ
เอ
นี่ก็คือ 11 ท่านที่รีวิวเข้ามาตามความเป็นจริงนะคะอย่าลืมนะคะเวลาที่เราใช้อะไรแล้วดีเป็นประโยชน์ต่อตัวเองนะคะแค่เล่าสิ่งที่ตัวเองได้ก็จะสังเกตว่าแต่ละคนก็จะได้แตกต่างกันเล่าในสิ่งที่ตัวเองได้มานะคะ บอกต่อนะคะเพื่อให้คนอื่นได้รับผลลัพธ์ดีๆอย่างนี้เช่นเดียวกันก็มีโอกาสได้รับของรางวัลอย่างนี้นะคะแต่อารู้ว่าทุกคนไม่ได้แบบหวังจะได้ของรางวัลอะไรหรอกแค่อยากจะช่วยบอกต่อให้คนอื่นได้บ้างเท่านั้นเองวันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ พูดเบานิดนึงร้านอาหารไงไม่งั้นถ้าอยู่ที่เอไทม์เสียงดังโหวกเวกได้